เริ่มกันแล้วกับงานของดีของเด่นสกลนคร
ยกทัพกันมาทั้งผ้าย้อมคราม
สินค้าพื้นเมืองมากมาย รวมถึงอาหารคาวหวานที่มาเสิร์ฟให้ถึงที่ รีบพุ่งตัวมาช็อปด่วนที่ห้าง Sunee Tower ชั้น1งานเขาเริ่มแล้วตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 29 กันยายนนี้ บอกเลยว่างานนี้ห้ามพลาด เพราะเขายกทัพผ้าย้อมคราม ซึ่งเป็นของดีของเด่นเมืองสกลนครมาเสิร์ฟให้ช็อปถึงที่อุบลถึงจะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแต่ดีไซน์เขาสวยระดับโลกเลยสามารถใส่ออกงานหรือใส่ไปเที่ยวได้แบบสบายๆ
สาม
จะบอกว่าผ้าย้อมครามแต่ละผืนเขาสีและลายไม่ซ้ำกันเลย
บาย
เพราะเขาใช้การย้อมมือแบบ
เลย
handmade ผ้าแต่ละผืนที่ย้อมเลยได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันจากผ้าย้อมครามแล้วยังมีผ้าแพรและผ้าฝ้ายธรรมชาติผ้าทอมือที่เกิดจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน
นอกจาก เป็น
ผ้าคือมีความนุ่มและเบาสบายมากๆ สามารถใส่ได้ในวันที่อากาศร้อนเพราะช่วยระบายอากาศได้ดีนอกจากสินค้าที่เป็นเสื้อผ้าและเครื่องนุ่งห่มแล้วเขายังมีสินค้าประเภท
นอก แล้ว
gift shop และเครื่องประดับที่เป็นแบบ handmade อีกด้วยเปิ้ลได้สายรัดเอวมานะคะ
อันนี้
น่ารักมากๆ มีสินค้าอีกหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจ
มี
กระเป๋า ผ้าพันคอ กิ๊บติดผม รวมไปถึงของฝากและของประดับก็มีมาให้ช็อปอีกด้วย นอกจากผ้าย้อมครามที่จะเป็นของดีของเด่นประจำสกลนครแล้วยังยกกองทัพอาหารคาวและหวานมาเสิร์ฟให้ถึงที่
แล้ว
งานนี้บอกเลยว่าได้ชิมช็อปใช้ของดีประจำสกลนครที่ไม่ต้องไปไกลถึงสกลนครอยากมาช็อปผ้าย้อมครามและสินค้าคุณภาพที่หลากหลายขนาดนี้ต้องแวะมาที่นี่เลยพิกัดงานเขาจะอยู่ที่ลานกิจกรรมห้าง
ใคร ที่
Sunee Tower ชั้น1นะคะ รีบมากันเลยห้ามพลาดนะ